สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่ FC ทุกท่านค่ะตอนนี้น้องตีก็จะขึ้นมาพูดถึง ประเด็นดราม่านะคะทุกคนประเด็นดราม่า มีผู้ใช้นี้กำลังเป็นกระแสมาแฮงเลยนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะที่ได้โพสต์คลิปนะคะโพสต์คลิปหรือว่าโพสต์ภาพที่ตัวเองได้ไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่หาดตาลเปลี่ยวเมืองทุละคมแขวงเวียงจันทน์นะคะที่หาดที่น้องตีได้ไปถ่ายคลิปมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมได้อัปเดตกันมาตลอดนะคะทุกคนเพื่อ โดยมีการดราม่าพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ได้ ทำมาค้าขายอยู่ที่หาดตาลเปลี่ยวนั่นนะคะว่ามีการ เช็คบิลเร็วเกินไปแบบไล่ลูกค้าออกจากร้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือการที่เราไปเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ หาดตาลเปลี่ยวนะคะจะมีตูบให้นั่งนะคะจะมีตูบให้นั่งมีโต๊ะให้นั่งนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเรานั่งตูบนะคะจะต้องได้เสียค่าเช่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่ามีประเด็นดราม่าคือน้องเขานะคะผู้เขาใช้ Facebook นี้เขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวน้องตีจะอ่านให้ดูนะอ่านให้ฟังนะคะคอมเมนต์นี้นะคะ น้องเขาก็โพสต์ไปนะคะโพสต์มาว่านั่งตูบบ่ได้กินเบียร์นะคะนั่งบ่ฮอด2 ชั่วโมงค่าตูบ 100,000 กีบบ่ทันสั่งเช็คบิลนะคะว่าไม่ทันสั่งเช็คบิลคือไม่ทันได้สั่งว่ามาเช็คบิลแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคน สั่งเช็คบิลนะคะก็เอาบิลมาให้กันกะงึดหลายแบบเป็นเขียนนะคะกะงึดหลายเห็นลูกค้าเข้าร้านหลายหลายก็อยากไล่ ตูบคนบ่กินเบียร์ออกว่าเช่นนี้เป็นว่านะ เส้นหวาว่าเช่นนี้ออก สิวะ ละเจ้าคือบ่ติดป้ายใส่เด้ว่าบ่กินเบียร์ก็ห้ามนั่งโดนเช่นนี้ว่านะบ่กินเบียร์ก็คือก็ห้ามนั่งโดนเท่าที่น้องตีได้ไปสัมผัสกับพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือจะสร้างหรือไม่สร้างนะคะถ้าคุณได้จ่ายค่าตูบไปแล้วนะคะทุกคนตามความเข้าใจของน้องตีนะได้จ่ายค่าตูบไปแล้วก็คือคุณได้จองตูบไปแล้ว 100,000 กีบคุณได้จองตูบไปแล้วคุณจะนั่ง จนถึงตอนไหนก็ได้นะคะคุณจะนั่งคุณจะนอนก็แล้วแต่คุณนะคะอยู่ที่ ตูบที่คุณเช่าไปแล้วนะคะทุกคนตูบที่คุณเช่าไปแล้วนะเท่าที่น้องตีเข้าใจนะ ก็คุณเขียนว่า ห้ามนั่งโดนแบบนี้มันก็ เงิน 100,000 กีบ เงิน 100,000 กีบ เสียบ่ว่าแต่มันเสียความรู้สึกหลายก้อน ไผบ่หันเคยไปเสไว้เป็นประสบการณ์นะคะคุณเขียนว่าอย่างนี้นะคะทุกคนเขียนว่า เสไว้เป็นประสบการณ์อย่างนี้นะคะทุกคนก็ถือที่ได้เข้าใจนะก็คือเพิ่นเสียเงินค่าเช่าตูบไปแล้ว 100,000 นะคะ 100,000 แต่ว่าเพิ่นบ่กินเหล้ากินเบียร์เพิ่นบ่กินเหล้ากินเบียร์อย่างนี้นะคะทุกคนก็ หมายความคือความหมายของเพื่อนนะว่าถือบีบบังคับนะคะว่าไปเก็บบิลพร้อมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือเพื่อนเอาของกินไปเสิร์ฟของกินไปเสิร์ฟแล้วเพื่อนเก็บบิลมาเก็บแบบเก็บเงินเลยอย่างนี้นะคะค่าเช่าตูบของค่าอาหารนะคะค่าเช่าตูบของค่าอาหารเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เป็นจำนวนเงินอยู่ประมาณ 234,000 กีบนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็จะน่าค่าเช่าตูบก็100,000ใช่ไหมคะก็เพิ่นจะสั่งอาหารอยู่ประมาณ 134,000 กีบนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็รวมกันก็เป็น 234,000 กีบนะคะทุกคนถ้ากินเบียร์ได้ก็คุ้มว่าจะเป็นบ้านะคะถ้ากินเบียร์ได้ก็คุ้มอยู่ดอกเพราะสิได้นั่งโดนๆได้แค่เขาสิบ่ได้ไล่หนีทางอ้อมแบบนี้ว่าจังไดเว้าแล้วกูก็ฟ้าวหนีเว้าแล้วกูก็ฟ้าวกลับเพราะกูหิวข้าวเงินก็หมดตูดย้อนไปนั่งตูบเขาก็บ่ได้กินข้าวใช่ไหมคะทุกคนเอาก็บ่ได้กินข้าวแล้วกินอะไรล่ะคะเนี่ยอารมณ์ตีก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะมันไปนั่งตูบเขาก็บ่ได้กินข้าวนะคะแล้วของกินที่เพิ่นสั่งมาเพิ่นบ่ได้กินติหรือจังไดเนาะก็อันนี้ตามความคิดเห็นนะคะตามความคิดเห็นของน้องตีนะคะถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนนะไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวนะคะทุกคนก็การไปท่องเที่ยวนะคะแต่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะถ้าเราไปแล้วบางพื้นที่นะบางพื้นที่ก็มีการเช่านะคะเช่าสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเช่าเต็นท์เช่าโต๊ะเช่าเก้าอี้นะคะเราไปนั่งตรงไหนนะคะเท่าที่น้องตีได้เห็นนะตอนนี้เราไปนั่งตูบนะนี่เพื่อจะมีให้เลือกนั่งนี้เราไปนั่งตูบอย่างว่าเราไปสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะทุกคนนี่คือบิลแล้วก็ภาพที่น้องเขาโพสต์ให้เราดูนะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้ก็คือที่เขาเขียนหัวข้อไว้นะคะทุกคนก็ดูก็อ่านกันไปเลยนะคะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวยังไงเราก็ต้องได้เสียอยู่แล้วนะคะค่าสถานที่คือเราไปนั่งตูบเขาใช่ไหมคะมันมีนั่งตูบแล้วก็นั่งโต๊ะนะคะมีนั่งตูบแล้วก็นั่งโต๊ะนี่นะคะทุกคนเราก็เลือกเอานะคะว่าเราจะไปนั่งตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนะคะและยังมีเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านยังออกมาชี้แจงด้วยนะคะออกมาชี้แจงว่ามันเป็นยังไงนะคะเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
นี่นะคะ ก็ เราเบิ่งชมนี้
สบายดี มื้อนี้น้องก็ขอออกมาชี้แจงเรื่องกระแสที่เป็นประเด็นตอนนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านที่ว่าเป็นกระแสอยู่ใน Facebook ตอนนี้หั้นนะที่ว่าอยู่หาดตาลเปรี้ยวเนาะเราเป็นอ้ายส่วนนี้ก็เป็นน้องของเราที่ว่า
สาว
ขายเครื่องนำกันในมื้อนั้นหั้นนะแล้วก็มื้อนี้น้องขออนุญาตให้เราอ่านเอกสารที่ว่าความในใจที่เราเขียนไว้อยากออกมาชี้แจงเนาะแล้วก็ ขอเป็นเอกสารที่ว่าเราจะอ่านให้หั้นแหละ เอาไอ้นี่เพราะว่าเราบ่เก่งทางด้านโซเชียลหั้นนะทุกคนค่ะว่าตามภาษาบ้านเฮาเนาะหั้นนะเป็นแบบคนบ้านๆผู้นึงหั้นแหละไป ให้เราอ่านให้ฟังเวลาเห็นกล้องเราก็จะตื่นหน่อยนึงเวลาอ่านก็จะคล่องคาๆหน่อยนึงหั้นนะคันให้เว้าทางโทรศัพท์ก็แฮ่งสะดุดซ้ำบ่ฮู้เว้าเลยหั้นนะขออนุญาตเด้อทุกคนให้เราอ่านเอาหั้นนะ
จะเข้าในการชี้แจงเลยเนาะนำเหตุการณ์ดังกล่าวเลย ในมื้อนั้นมันเราโพสต์ลง Facebook ก็มีสองกรณีเนาะกรณีที่หนึ่งแล้วแม่นค่าตู้100,000 กีบกรณีที่สองแล้วแม่นเราว่าไล่เราออกจากงานทางอ้อมเราจะขอชี้แจงตรงนี้เนาะในกรณีที่หนึ่งค่าตู้100,000 กีบอันนี้สาเหตุที่พวกเขาเรียกเก็บค่าตู้ก็ย้อนว่าสถานที่ดังกล่าวเราได้เช่าขายในราคาจำนวน 1,600,000 กีบต่อเดือน ส่วนตู้ที่ให้เช่าก็ได้มีการลงทุนในจำนวนเงินต่อตู้ 1,500,000 กีบร้านค้าที่วางขายสินค้าเพื่อบริการลูกค้าเนาะแม่นสร้างขึ้นในจำนวนเงิน 3,150,000 กีบเราจะได้เก็บค่า
ตูบ
ตู้เฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันศีลเท่านั้น อยากให้ลองสมเทียบเบิ่งว่าค่าเช่าต่อเดือน 1,600,000 กีบบวกใส่ค่าสร้างตู้ 1,500,000 กีบต่อหลังมันแพงเกินไปหรือบ่คือว่าด่าว่ากันแท้น้ออยากให้เข้าใจคนค้าขายนำกันเด้อันนี้มันก็ชี้แจงตัวที่หนึ่งเนาะในกรณีค่าตู้
ตัวที่สอง
100,000 กีบบัดนี้กรณีที่สองเนาะแม่นเจ้าของ Facebook ดังกล่าวได้โพสต์ว่าเราได้ไล่เราออกจากตู้ทางอ้อมย้อนว่าบ่ได้สั่งเช็คบิลก็เอาบิลมาให้จ่ายเงิน ในกรณีนี้พวกเราขอชี้แจงว่าบ่แม่นความจริง พวกเราเพียงแต่ส่งอาหารแล้วขอเรียกเก็บเงินพร้อมโดยเว้าว่าเอื้อยขอเก็บเงินแด่คนหลายพวกเราขอเก็บเงินพร้อม แล้วหลังต่อจากนั้นลูกค้าเนาะสิอยู่ต่อหรือบ่อยู่ต่อก็แล้วแต่สิกินเบียร์หรือบ่กินเบียร์เราก็บ่ได้ว่าหยังตรงนี้นะหรือจะนอนอยู่หมดมื้อก็แล้วแต่ลูกค้าบ่แม่น2 ชั่วโมงคือดังเราโพสต์ลงว่า2 ชั่วโมง 100,000 กีบนอกนั้นเนาะพวกเรายังมีบริการโต๊ะตั้งให้นั่งฟรีอีกตัวนี้นะอยู่ในภายในห้างของพวกเราอันนี้เราเพิ่มโพสต์ว่า2 ชั่วโมงแล้วเสียเงิน100,000 กีบ
แล้วก็ขอเพิ่มเติมไว้ตูบอายบ่ได้มีแค่ตูบเดียว <laughs> ກັບວັນນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບไว้เพียงเท่านี้เด้อ โดยขอบใจ สบายดี
ก็หลังจากเราได้ฟังนะคะจากที่เจ้าของร้านได้มาชี้แจงแล้วนะคะก็คือเพิ่น เสียค่าตูบนะคะเพิ่นว่านั่งเมื่อถึง2 ชั่วโมงนะคะจากที่ ประเด็นดราม่าของน้องผู้ใช้ Facebook เช่นนี้นะคะก็เป็นการดราม่าที่มีกระแสร้อนแรงมากๆเลยนะคะใน ประเทศลาวแล้วนะคะทุกคนก็ อย่างที่ เจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านหรือเจ้าของ แม่ค้าสาวขายที่อยู่หาดตาลเปลี่ยวได้มาออกมาแถลงการนะคะทุกคน ว่าเพื่อนก็ได้เก็บเงินกับผู้เกี่ยวนึงประมาณ 234,000 กีบนะคะก็เนื่องจากว่ามีค่าเช่าตูบนะคะมีค่าเช่าตูบ 100,000 แล้วก็ค่าอาหาร 134,000 กีบนะคะทุกคนก็ได้จ่าย แล้วก็เท่าที่เพื่อนเว้ามานะคะเท่าที่เพื่อนเว้ามาก็คือ คุณได้เสียค่าเช่าตูบแล้วคุณจะนั่งต่อหรือว่าคุณจะออกก็แล้วแต่คุณนะคะการเก็บบิลนะคะปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะการเก็บบิลนะคะการเก็บบิลเท่าที่น้องตีได้เคยไปเที่ยวแต่ละพื้นที่นะถ้าน้องตีได้ไปเที่ยวแต่ละพื้นที่หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อนก็เอาอาหารมาส่งเพื่อนก็เก็บบิลไปพร้อมนะคะเก็บเงินไปด้วยนะคะทุกคนก็คือ คุณจะนั่งกินต่อหรือไม่นั่งกินต่อก็แล้วแต่คุณนะคะก็คือเพื่อนไม่มีถ้าจะให้พูดนะคะเพื่อนไม่ ลูกค้าเพื่อนมันเยอะนะคะลูกค้าเพื่อนมันเยอะลูกค้าเพื่อนหลายเพื่อนอาจจะบริการไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพื่อนก็คือสรุปเพื่อนอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะทุกคนอาจจะไม่ทั่วถึงก็คือเพื่อนต้องเก็บบิลหรือเช็คบิลพร้อมเลยก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนจะมาไล่เรานะคะทุกคนไม่ได้หมายความว่าเพื่อนจะมาไล่เราแล้วก็เราเสียค่าตูบไปแล้วนะคะเสียค่าตูบหรือว่าเสียค่าเช่าไปแล้วจะนั่งทั้งวันเลยก็นั่งได้หรือว่าคุณจะนั่งต่อหรือไม่นั่งต่อก็แล้วแต่คุณนะคะทุกคนเพราะว่าสถานที่เพื่อนคุณได้เช่าแบบขาดตัวไปแล้ววันนั้น นะคะทุกคน ก็การเก็บบิลนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่น้องตีได้เห็นนะน้องตีไปกินที่ไหนหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะคะทุกคน ก็เพื่อนเอาของมาส่งอาหารมาให้อ่ะแล้วเพื่อนก็เก็บบิลไปเสร็จเรียบร้อยเรากินเสร็จเราก็ลุกหนีเลยคือเราไม่ต้องไปจ่ายตังอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะพอลูกค้าเพื่อนมันเยอะเพื่อนอาจจะมองไม่ทั่วไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนและการบริการของเพื่อนไม่ทั่วไม่ถึงหรืออาหารนะคะไม่พอกินอย่างเงี้ยเราก็ไปสั่งเอาอีกเราก็จ่ายตังค์แล้วเราก็มานั่งกินต่ออย่างเงี้ยค่ะทุกคนตามความคิดเห็นของน้องตีนะคะทุกคนก็ถ้าหากอย่างเงี้ยการที่คุณโพสต์มาแบบนี้นะคะคุณโพสต์แบบนี้ก็อาจจะทำให้ทางร้านหรือว่าทางแม่ค้าสาวขายที่อยู่หาดตาลเปลี่ยวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวหาดตาลเปลี่ยวอาจจะ มีผลกระทบนะคะอาจจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะถ้าเราข้องใจนะคะตามความรู้สึกของตีนะอันนี้ตามความรู้สึกของตีคือเมื่อตีเป็น ลูกค้าเนาะลูกค้าคือเจอปัญหาแบบนี้เนาะก็คือเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะเราไม่เข้าใจเสียนั่งกินอาหารอยู่ที่ตูบอยู่แล้ว นั่งกินอาหารอยู่ที่ตูบอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงมา นั่งกินอาหารอยู่ที่ตูบนั่งกินอาหารแล้วก็มาเสียค่าตูบก็คือเราข้องใจใช่ไหมทำไมเรามาข้องใจเราเดินไปถามแม่ค้าเลยนะคะเดินไปถามแม่ค้าว่าข้องใจจุดนี้จุดนี้นะ ถามแม่ค้าไม่สามารถให้คำตอบเราได้ใช่ไหมคะอาหารแม่ค้าไม่สามารถให้คำตอบเราได้หรือว่าแม่ค้าพูดไม่ดีพูดไม่เพราะหรือกิริยาไม่ดีนะเราก็สามารถมาโพสต์คลิปประจานแบบนี้ได้นะคะทุกคนสามารถมาโพสต์คลิปประจานหรือพูดประจานได้ ถ้าเขาพูดไม่เพราะนะถ้าเขาพูดไม่เพราะสำหรับความคิดเห็นของน้องตีนะก็มาถึงจุดนี้นะคะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าใครที่มีความคิดความเห็นที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเกี่ยวกับการบริการนะคะก็อาจจะจริงนะคะการบริการของแม่ค้าสาวขายอาจจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าลูกค้าเพื่อนมันหลายนะคะทุกคนโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะวันเสาร์อาทิตย์เท่าที่น้องตีจะไปสัมผัสนะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะมากนะคะคนเยอะจริงๆนะคะคนเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็เนื่องจากที่เพื่อนเก็บค่าตูบนะ เรื่องที่เพื่อนเก็บค่าตูบหนึ่งก็อย่างที่เพื่อนพูดมาเนาะก็มีค่า เช่า ค่านะคะซื้อตูบก็ซื้อเอานะคะทุกคนตูบก็ซื้อเอานะคะในมาค่า แก่ค่าหามอีกนะคะ โอ้หลายๆอย่างนะคะการที่ก่อนที่เราจะไปขายของอยู่สถานที่ท่องเที่ยวใดสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะก็มีการเสียค่าพื้นที่นะคะทุกคนค่าพื้นที่เสียค่าเช่าเสียหันเสียนี่ก็หลายๆอย่างบวกกันนะคะ นั่นแหละค่ะก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งลูกค้าและทั้งแม่ค้านะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคนปฏิประนอมกันได้ก็ดีนะคะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมน้องตีมาโดยตลอดแต่หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ
95,000
นี่ก็คือบรรยากาศที่หาดตาลเปรี้ยวนะคะทุกคนนี่ค่ะก็เพิ่นก็มีการทำใหม่นะคะจัดการตูบใหม่นะคะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะคะทุกคนนี่ค่ะสร้างตูบกำลังก่อร่างสร้างตูบกันเลยนะคะเพื่อจะได้มีโซนตูบโซนแดดโซนฝนนะคะทุกคนเผื่อมีฝนตกเผื่อมีแดดร้อนนะคะทุกคนจะได้นั่งกินกันแบบอยู่ห่มอยู่หอมแบบสะดวกสบายนะคะทุกคนนี่ค่ะก็ที่ทำอย่างนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกคนไม่ได้ฟรีนะคะทุกคนไม่ได้ฟรีนะคะเนี่ยค่ะมีค่าใช้จ่ายนะคะทางไทยย่า ทางไม้ที่เอามาใช้นะคะ ทุกคนก็ได้ซื้อเอานะคะ แล้วก็ตูบนะคะ ตูบแต่ละตูบมีมูลค่าประมาณล้านกว่ากีบนะคะ ล้านกว่านะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีการย้ายขึ้นย้ายลง น้ำขึ้นก็ได้ขนขึ้นนะคะ น้ำลงก็ได้ขนลงไปนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือบรรยากาศนะคะ ทุกคน นี่คือบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้านะคะ ทุกคนที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ เพื่อจะเตรียมสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว บอกได้เลยนะคะ ทุกคน พ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่นี่น่ารักกันทุกคนนะคะ นิสัยดี พูดจาเพราะนะคะ ต้อนรับแขกทุกคนนะคะ ต้อนรับแขกทุกคน หรือว่าต้อนรับลูกค้าทุกคนที่มาเที่ยวมากินมาดื่มนะคะ ทุกคน จะกินเหล้าหรือไม่กินเหล้า จะกินเบียร์หรือไม่กินเบียร์ ก็ต้อนรับทุกคนนะคะ ทุกคน ก็เนี่ย ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ บอกได้เลย คลายร้อนกันได้นะคะ คลายร้อนนะคะ นั่งกินดื่มอยู่ดีๆ ก็คลายร้อน